ห่อหมกหน่อไม้อยากทานเนาะ เราก็เลยจัดไปเลยนะ จะทำห่อหมกทานบ้างนะคะเพื่อน <laughs> ลุ้นหน่อยว่าพี่เล็กจะได้ห่อหมกได้ไหมเนี่ยได้ใบยอไหมคะ <laughs> ค่ะวันคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะเพื่อนๆใบยอฉันจะได้ไหมเนี่ย นะคะ เพื่อน ดูสิ ยอดก็น่าเจี๊ยะจังเลยนะคะใบยอ พี่เล็กก็พยายามจะเอาให้ได้นะคะ <laughs> บรรยากาศตอนนี้นะคะ เย็นเย็นเนาะเย็นมากเลย พี่เล็กก็ จะ เนี่ยทานใบยอนะคะ จะแกงห่อหมกใบยอ แกงปลากายนะคะห่อหมกปลากายทานนะคะเพื่อนๆช่วยลุ้นหน่อยลุ้นหน่อยใบยอฉันจะได้ไหมเนี่ย นะคะ เพื่อน ดูสิ ยอดก็น่าเจี๊ยะจังเลยนะคะใบยอทำห่อหมกรายการต่อไปนะคะสวัสดีนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ บรรยากาศตอนนี้นะคะ เย็นเย็นเนาะเย็นมากเลย พี่เล็กก็ จะ เนี่ยทานใบยอนะคะ จะแกงห่อหมกใบยอ แกงปลากายนะคะห่อหมกปลากายทานนะคะเพื่อนๆช่วยลุ้นหน่อยลุ้นหน่อย โคนต้นใบยอเขาเนาะ <laughs> จะเอาต้นใบยอเขานะคะ พี่เล็กจะสอยมา อ้าว เรียบร้อยแล้วนะคะ เราได้ใบตองเรียบร้อยแล้ว เอาแค่นี้ก็พอนะคะ วันนี้ห่อสัก พอกินนะ ไม่ต้องห่อเยอะ <laughs> เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากนี้เราก็ทำพิธีการนะห่อหมกหน่อไม้อยากทานเนาะ เราก็เลยจัดไปเลยนะ จะทำห่อหมกทานบ้างนะคะเพื่อน <laughs> หน่อยละค่ะ วันนี้ต้องขอสักหน่อยนะคะ ใบยอนะคะ ลุ้นหน่อยว่าพี่เล็กจะได้ห่อหมกได้ไหมเนี่ยได้ใบยอไหมคะ ค่ะวันคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ ไม้สอยนะคะ อยู่ฝั่งนู้นเนาะ เราจะหักต้นเขาเลย ก็เลยไม่หักให้เรา โอ้ย เนี่ยดูสิเนี่ย เพื่อนได้ยอดงามงามเลยค่ะ โอ้ พี่เล็กก็พยายามจะเอาให้ได้นะคะ มันเป็นติดริมคลองนะคะ ฝั่งตรงข้ามกันนะคะ มีใบยออยู่ต้นหนึ่ง พี่เล็กก็อยากจะ เห็นเพื่อนทำเนี่ยทานใบยอนะคะ จะแกงห่อหมกใบยอ แกงปลากายนะคะห่อหมกปลากายทานนะคะเพื่อนๆช่วยลุ้นหน่อยลุ้นหน่อย ก็เลยไม่หักให้เรา โอ้ย เนี่ยดูสิเนี่ย เพื่อนนี่ยอดงามงามเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราได้ใบตองเรียบร้อยแล้ว เอาแค่นี้ก็พอ <laughs> เหนื่อยเลย อันนี้รายการต่อไปก็จะเป็นใบตองนะคะ เดี๋ยวจะไปตัดใบตองใบยอฉันจะได้ไหมเนี่ย นะคะ เพื่อน ดูสิ ยอดก็น่าเจี๊ยะจังเลยนะคะ ใบยอหน่อยละค่ะ วันนี้ต้องขอทั้งหน่อยนะคะ ใบยอนะคะ ห่อนะคะ วันนี้ห่อสัก พอกินนะ ไม่ต้องห่อเยอะ <laughs> เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากนี้เราก็ทำพิธีการนะ เราจะหักโน้มต้นออกมาเลยนะ ใบยอถ้า ไม่เป็นไรหรอก มันเป็นติดริมคลองนะคะ ฝั่งตรงข้ามกันนะคะ มีใบยออยู่ต้นหนึ่ง พี่เล็กก็อยากจะ เห็นเพื่อนทำยอดงามงามเพราะว่าเขาได้ฝนมาเนาะ เนี่ยเราจะหักต้นเขาเลย <laughs> เพราะว่าเขาก็คงไม่กินหรอก เขาคงไม่กินหรอกนะคะบรรยากาศตอนนี้นะคะ เย็นเย็นเนาะเย็นมากเลย พี่เล็กก็ จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ใบตองเนาะ ได้ใบตองแล้วเราก็เอาไปลิเนาะ นะคะ ใบตองเอาไปห่อหมกกัน เดี๋ยวจะเก็บห่อใบยอแล้วก็จะไปตัดใบตองเนาะ ค่ะ ได้มาแล้วค่ะใบยอใบยอ บรรยากาศตอนนี้นะคะ เย็นเย็นเนาะเย็นมากเลย พี่เล็กก็ จะเดินไปเอาฝั่งนู้นเนาะ ขอหักตรงนี้เลย <laughs> ยอดงามงามเพราะว่าเขาได้ฝนมาเนาะ เนี่ยเราจะหักต้นเขาเลย <laughs> เพราะว่าเขาก็คงไม่กินหรอก เขาคงไม่กินหรอกนะคะ ลุ้นหน่อยว่าพี่เล็กจะได้ห่อหมกได้ไหมเนี่ยได้ใบยอไหมคะ <laughs> ค่ะวันคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะเพื่อนๆยอดงามงามเพราะว่าเขาได้ฝนมาเนาะ เนี่ยเราจะหักต้นเขาเลย <laughs> เพราะว่าเขาก็คงไม่กินหรอก เขาคงไม่กินหรอกนะคะห่อหมกหน่อไม้อยากทานเนาะ เราก็เลยจัดไปเลยนะ จะทำห่อหมกทานบ้างนะคะเพื่อน <laughs> เราจะหักโน้มต้นออกมาเลยนะ ใบยอถ้า ไม่เป็นไรหรอก <laughs> ได้หรือเปล่าเนี่ย ยังไม่ได้เลย ได้ใบร่วงสองสามใบกับจุยกระจาย ยอดงามงามเพราะว่าเขาได้ฝนมาเนาะ เนี่ยเราจะหักต้นเขาเลย <laughs> เพราะว่าเขาก็คงไม่กินหรอก เขาคงไม่กินหรอกนะคะไม้สอยนะคะอยู่ฝั่งนู้นเนาะ เราจะหักต้นเขาเลย ก่อนนะคะ ว้าวว้าวว้าวเฮ้เห็นไหมคะ ห่อหมกพี่เล็กค่ะ เนี่ยทานใบยอนะคะจะแกงห่อหมกใบยอแกงปลากายนะคะห่อหมกปลากายทานนะคะเพื่อนๆช่วยลุ้นหน่อยลุ้นหน่อย ลุ้นหน่อยว่าพี่เล็กจะได้ห่อหมกได้ไหมเนี่ยได้ใบยอไหมคะ <laughs> ค่ะวันคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ เจ้าของ เพื่อน เพื่อนข้างๆเนี่ยเขาก็เคยให้มาเด็ดทานเนาะพี่เล็กก็เลยยังไม่ได้ทำอะไรสักที วันนี้จะต้องเอาสักค่ะ อยากกินห่อหมกนะคะ ขโมยใบยอเขานะคะ ใบยอข้างบ้านแต่ว่าขี้เกียจ <laughs> ไม้ตะขอนะมันไม่ใช่ เคียวเนาะ มันไม่ใช่เคียว ค่ะ อยากกินห่อหมกนะคะ ขโมยใบยอเขานะคะ ใบยอข้างบ้านแต่ว่าขี้เกียจมันเป็นติดริมคลองนะคะ ฝั่งตรงข้ามกันนะคะมีใบยออยู่ต้นหนึ่ง พี่เล็กก็อยากจะ เห็นเพื่อนทำไม้สอยนะคะอยู่ฝั่งนู้นเนาะ เราจะหักต้นเขาเลย เจ้าของ เพื่อน เพื่อนข้างๆเนี่ยเขาก็เคยให้มาเด็ดทานเนาะพี่เล็กก็เลยยังไม่ได้ทำอะไรสักทีวันนี้จะต้องเอาสักไม้สอยนะคะอยู่ฝั่งนู้นเนาะ เราจะหักต้นเขาเลย เราจะหักโน้มต้นออกมาเลยนะ ใบยอถ้า ไม่เป็นไรหรอก ตองอีกนะคะ เล็กก็มาตัดใบตองค่ะอันนี้ก็ บรรยากาศตอนนี้นะคะ เย็นเย็นเนาะเย็นมากเลย พี่เล็กก็ จะไม้สอยนะคะอยู่ฝั่งนู้นเนาะ เราจะหักต้นเขาเลย เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะใบตองเนาะ ได้ใบตองแล้วเราก็เอาไปลิเนาะ นะคะใบตองเอาไปห่อหมกกัน บรรยากาศตอนนี้นะคะ เย็นเย็นเนาะเย็นมากเลย พี่เล็กก็ จะ <laughs> ได้หรือเปล่าเนี่ย ยังไม่ได้เลย ได้ใบร่วงสองสามใบกระจุยกระจาย โคนต้นใบยอเขาเนาะ <laughs> จะเอาต้นใบยอเขานะคะ พี่เล็กจะสอยมา อ้าว <laughs> เหนื่อยเลย อันนี้รายการต่อไปก็จะเป็นใบตองนะคะ เดี๋ยวจะไปตัดใบตอง นี่ค่ะพี่เล็กก็โรยพริกแล้วเนาะ